ครับ ดูข้อสิบเก้าเดี๋ยวใช้วิธีที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนะ สองกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับสามอยากจะได้สองกำลัง สาม x ลบหนึ่งนะครับโอเคอ่ะ จากสองกำลัง x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับสาม สองกำลัง x บวกหนึ่งมันก็หมายถึงสองกำลัง x คูณกับสองกำลังหนึ่งนั่นเอง กำลังหนึ่งเราก็จะไม่เขียนกันนะเนี่ยกำลังหนึ่งที่ ที่เห็นตรงนี้เราจะไม่เขียนกันนะกูออกนะ เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นสองกำลัง x เฉยๆ ก็คือสามส่วนสอง นะ เดี๋ยวก็เอาตรงนี้ไปใช้งานนะครับ เราจะไปสร้างสองกำลัง สาม x ลบหนึ่งครับ โจทย์อยากได้สองกำลัง สาม x ลบหนึ่ง เห็นกำลังมาลบกันก็แสดงว่าเกิดจากฐานเดียวกันหารกัน กำลังของตัวตั้ง มันก็จะเป็นตัวตั้ง งั้นเราก็ดูย้อนกลับมาอ๋อตัวตั้งเป็น สาม x แสดงว่ากำลังของตัวตั้งตัวนี้ก็ต้องเป็น สาม x กำลังของตัวหารจะไปเป็นตัวลบ งั้นตัวลบมันคือหนึ่ง งั้นกำลังของตัวหารตรงนี้ก็เลยต้องเป็นหนึ่ง เป็นสองกำลังหนึ่งนะ แต่กำลังหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่เขียนกันใช่ไหม เข้าใจนะว่าหารที่เห็นครูเขียนว่าหารด้วยสองเนี่ยก็คือหารด้วยสองกำลังหนึ่งนะ ครับเด็กๆมีสองกำลัง x อยู่ต้องเอามาสร้างให้เป็นสองกำลัง สาม x ใช่ไหมครับ เออมันก็คือสองกำลัง x ทั้งหมดกำลังสาม นี่ก็แทนค่า ข้างในนี้คือค่าของสองกำลัง x นะครับและนี่คือกำลังสามของมันนะ สองกำลัง x ถูกแทนที่ลงไปด้วย สามส่วนสอง แจกกำลัง เมื่อฐานอยู่ในรูปการคูณการหารเราแจกกำลังได้ สามตัวนี้ก็จะได้รับกำลังสาม สองตัวนี้ก็จะได้รับกำลังสาม กำลังสามคือยี่สิบเจ็ด สองกำลังสามก็คือแปด นะ อันนี้ครูยังไม่เอาความรู้เรื่องเศษส่วนซ้อนมาใช้นะ นะบางคนอาจจะลืมๆไปแล้วนะครับก็จะทำตรงๆตอนนี้เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวนี้เครื่องหมายส่วนตัวหลักก็คือเครื่องหมายหาร เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวตั้ง ใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวหารแปลว่าตอนนี้ถ้าแปลงให้เป็นโจทย์เศษส่วนธรรมดามันก็จะเป็น ตัวตั้งคือยี่สิบเจ็ดส่วนแปด เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือเครื่องหมายหาร ส่วนตัวหลักตรงนี้ ก็คือเครื่องหมายหาร หารด้วยใครหารด้วยสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนกลับของสองก็หนึ่งส่วนสอง ก็จะได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบหก หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบหก อืม ดีนะ นี่ก็วิธีที่หนึ่งนะครับ หาค่าของสองกำลัง x ออกมานะครับ อันนี้คือทำแนวเดียวกับที่ทำวิธีหนึ่งของข้อสิบแปดเลย นะหาค่าของสองกำลัง x ออกมาก่อนแล้วก็เอาสองกำลัง x ที่ได้เอามาสร้าง เทอมที่ต้องการนะครับ